แม่เอาอาหารมาวางไว้ให้เสือนะ เดี๋ยวไปงานศพก่อนแล้วก็จะกลับมาป้อนอาหารน้องค่ะ อาหารของเสือค่ะ เดี๋ยวจะป้อนอาหารเที่ยงค่ะ เอามาวางไว้ให้น้องก่อน มาดูเสือจ้า เออลูก ใครคืนอีกไหมเนาะ แม่ดูก่อนสิ เนี่ย อันนี้ไม่กินเที่ยงนะลูกนะ เดี๋ยวแม่มาป้อนนานๆนะลูกนะ เดี๋ยวแม่มาป้อนนานๆนะลูกนะ นะ เดี๋ยวแม่มาป้อนนานๆนะลูกนะ สู้ๆนะลูก สู้นะ สู้นะลูก สู้ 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 แม่ดูสิ ฉี่ยัง อ๋อ ฉี่แล้ว เดี๋ยวแม่เอาผ้ามาเปลี่ยนให้ใหม่นะลูก แม่ซักผ้าอยู่ ไหนดูกระตูดิ กระตูมันแห้งไหม เออ แห้งแล้ว แห้งแล้วเนี่ย แห้งแล้ว แห้งแล้ว ไม่ต้อง อ้าว แม่ดวงใจ ดวงใจตามแม่มาทำไมลูก ไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้นะดวงใจเอ้ย เดี๋ยวมันจะติดกันลูก ให้แม่ดูค่ะ แม่ให้กินยาก่อน กินน้ำ กินน้ำก่อนลูก กินน้ำก่อน เออ เดี๋ยวแม่จะไป อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว อ่ะ อ้าปากให้แม่มา อ่ะ อ่ะ จิ๊บ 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 ลูก จิ๊บ อ่ะ อ่ะ กลืนลูก กลืน เออ อันไหนกลืนแล้วเนี่ย กลืน กลืน เออ กลืนนะ กลืนนะ ลูก เออ เก่ง เก่งลูก เก่ง เออ เก่งลูก เก่ง เก่ง เออ กลืนน้ำลูก อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก เดี๋ยวแม่เอาให้อีก เออ นะ นะ เออ กลืนได้ลูก กลืนได้ เออ เดี๋ยวแม่มาให้นะ อันนี้นายกินน้ำหมดแล้วเนี่ย อ่ะ อ่ะ ดูด ดูด ดูดลูก ดูด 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 เออ กลืนลูก กลืน กลืน อ่ะ อ่ะ เออ เดี๋ยวเย็นนี้ได้สลิงอันใหญ่มาลูก เออ เก่ง เก่งลูก เก่ง